ก็กราบสวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำตัวนิดหน่อยเพราะทุกคนยังไม่รู้จักมาก รู้จักก็แค่คนเดียวเท่านั้นแหละ ลงใน YouTube ตาลก็มันดีนะคะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งตาลทูนะคะ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อนดิฉันด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ใต้คลิปให้เขาด้วย ก็แนะนำตัวนิดหน่อย เล็กน้อย ไม่ได้แนะนำตัวมาก ก็ชื่อเด็กหญิงจันทาเกตเก่งดอนอยู่โรงเรียนประชานุสรณ์ อายุ 11 ขวบ อยู่ป.4/1 นะคะ ก็แนะนำตัวไม่ได้มาก ฐานะก็รวยนิดหน่อย ไม่ได้รวยมากเท่าไหร่ ส่วนที่บ้านนี่ก็หลังใหญ่หน่อยนะ ดูไหมล่ะ ก็ไม่ค่อยจะลงคลิปสักเท่าไหร่เพราะ เราไม่ค่อยมีคลิปจะลง แต่เราจะทำสกุลชี่นะ คลิปต่อไป ทำสกุลชี่ ทำแบบ ปัญญาอ่อน มากเลยนะคะ ก็แนะนำตัวไปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย